พี่ตีไม่ได้ละ เมื่อวานกระดุมมันหนัก ผมไม่ได้ตีเองครับ
สวัสดีครับทุกท่านอ้าววันนี้มาหาโยชินะครับผม เจอไว้กี่หลังนะ นี่ครับผมโยชิ
สวัสดีครับ
ชมหน้าโยชินะครับผม
ไอ้
ให้มาตีกี่หลัง
พิจิตรหลังนึง
อืมแต่ต้นยางมันสูงไปหน่อยนะครับผม
ต้นยางหลังแต่
แล้วเครือเถามันเยอะแล้วก็เลยไม่เอานะครับมาคนเดียวพี่แป๊ะไม่ได้มานะครับผม
เอา ประมาณนี้อีกหลัง
แล้วก็เจ้ามิวนะครับ
สี่หลัง
มิวสายฮาเรา อันนี้ครบคนอยู่ล่างนะครับเดี๋ยวให้พี่โยเผื่อรับถังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มิวคนละอันนะครับคนล่างต้องมีครบคนละอันนะครับผม เวลาเดินไปไหนเนี่ยก็ได้พกไปด้วย แต่ถ้าก่อก่อข้างล่างเนี่ยได้อยู่แต่ต้องมีครบติดตัวเพราะเวลาเราออกไปตรงไหนเนี่ยเราต้องเอาครบติดไปด้วย นะครับอันนี้ของผม หายากครับผม ฟางข้าว ผสมกับ หญ้าที่มันตายอยู่แถวๆในที่เขาเนี่ย เนี่ยนะครับผมแต่มัดให้แน่นหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมัด หลวมๆให้มันเกิดควันอะไรอย่างเงี้ย ผึ้งรังใหญ่ครับผมเดี๋ยวให้ดูผึ้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าน้ำเกล็ดเนี่ยเนาะ แต่ที่
แต่แต่เมื่อวานตีมันมัน เกือบสามกลมน่ะ
หลัง
หลังไม่ใหญ่อะ
ไหนขนาดไหนทำท่า
ขนาด
อืม ไปตีกลางคืน
ตีกลางคืนกลางวันต่อยซะไม่มี
ไม่ตาย ตัวไม่ตายนะกลางคืนน่ะ
เอาไม่ได้ ไม่เออเอาครบจุด
แล้วมันบินไปไหนอะ
มันก็หายไปเลย
หายไปตามนั่นน่ะแต่ไม่ได้ก่อไฟ
เนี่ย อ่า
อืมดีแล้ว
เดินมันหงายด้วย
ครับ ไปเดี๋ยวขอมัดครบนะครับผม อ่าเสร็จแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยครับครบผมนะครับความจริงตรงนี้ต้องมัดอีกสักสองเปาะนึงเนี่ยนะครับให้มันแน่นตรงนี้จะบานหน่อยนึง เวลาเราจุดเนี่ย ให้ตั้งลงอย่างเงี้ยนะครับควันมันก็จะเกิดนะครับผม สายสะพายสำคัญที่สุดนะครับคือต้องมัด ให้แน่นนะครับอย่าให้ขาดอย่าให้หลุดนะครับผม เพราะว่ามีครบอันเดียวอะไรเหมือนอย่างเงี้ยนะครับผมพอดีนัดเข้าเดือนห้าห้าค่ำ ก็ได้มาแหละวันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมว่าน้ำจะหยอดเต็มรังหรือเปล่า นะครับ ถ้าหยอดเต็มรังก็โอเคนะอืม ชุดผมนะครับผมผมไม่ได้มีชุดนะครับอันนี้คือเสื้อธรรมดานะครับเนี่ยฮะ สีดำเนี่ยนะครับ อันนี้โดนลูกไฟนะครับผม ไปครับผมลุยกัน
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ อยู่ข้างนอก
พาน ขึ้นจะถึงผึ้งแล้วผมต่อคอยอยู่ นะครับ จุดครบแล้ว โอ้โหมานั่งตากแดดกันแล้ว อันนี้ครับผมผึ้งรังใหญ่มาก แตกถึงเราเนี่ยเนาะ
ออกมานี่อะพี่ ควันลมพัดไปฝั่งนู้นเนี่ยไม่โดนผึ้งเลย สะบัดขึ้นนะพ่อเมื่อกี้เกือบโดนแล้ว ร้อนจัด แดดโคนแรง
นั่งกลางแดดเลยเรา
โอ้เหงื่อหยดติ้ง
โอ้โดนละ
อืมมันดุแน่เลย
อืมเอาเรื่องแน่
อืม
รังเนี่ย
ควันโดนอยู่นะครับแต่มันไม่ออกมานะครับ หรือโดนไม่เต็มก็ไม่รู้นะ
เริ่มมาหาเราแล้วมิว
อืมพี่จุดรอแรงๆพี่ กันไว้กัน
ของพี่ก่อนเงี้ย ของเองอย่าเพิ่งจุดนะ ไว้เอซิเดน ใหญ่
ไม่รู้ว่าน้ำจะดีไหมผมว่ามันคล้ายๆเดิมเนาะทรงอ่ะหรือ
เหมือน
มันแบบ
ทำไมน้ำไม่ค่อยดีเลย
อืมมันเด่นๆเหมือนเดิมอ่ะ ต้องรอดู
โอ้ทอดทอดนั้นต้องกระดืบ
อืม โอ้โหเว้ยมันยังไม่แตกเลยพ่อถึงรังแล้ว
อืม โอ้แก่แงกเลย แต่พี่แต่พี่พานเขาบอกว่ามัน มันหยอดในรังใช่ไหม ต่อยไงพี่ โอ้โห อ้าวมีต่อยด้วยครับผมต่อยโหดด้วย เห็น ต่อยมือพี่หลายเที่ยวแล้วนะครับผม
ลำบากจริงกระดืบนะครับ
กินลำบากด้วยครับผม เอายากครับ ถึงรังแล้ว อานูนครับผม
นะขอตัด เดี๋ยวได้ยังไงเนี่ยจะปล่อยไว้ ถึงแล้วครับผม แต่ไม่มีที่ยืนเลยนะ หัวน้ำพอได้อยู่ ใหญ่ครับเนี่ย แต่เทศ นี้ไม่เหมือนตามทุ่งนะครับผมถ้าตามทุ่งเนี่ยน้ำจะดี คือน้ำจะเยอะว่างั้นเถอะนะครับผม มาขอตัด เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยจะปล่อยไว้ ปลายเดือนห้าอีกทีหนึ่งนะครับผม รอให้น้ำเยอะอีกทีหนึ่งเพื่อเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็ขอไปก่อน ก้อนใหญ่แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับส่วนรังก็ไม่เอาลงนะครับผม หอบ กระดึบขึ้นมานะครับมันไม่มีที่ยืนนะครับผม กิ่งนอนต้องนอนทาบนะขนีบไว้นะครับ ไปตัดกันครับผม ถังตีผึ้งอย่างเดียวนะครับไม่เปื้อนอะไรนะครับ ที่แรกนึกว่าหยอดตามหลังนะครับผมไม่มี ไม่มีน้ำเลยครับผม เนี่ย ไม่มีนะครับ มีน้อยเดียว พอได้กิน <laughs> โยตัวพี่ไม่เอาลงเด้อ เอาไว้ปลายเมษาอีกทีเนอะ เนาะ เดี๋ยวต้องตัดตัวตัวนี้ทิ้งหน่อยนึงครับเพราะว่ามันหนักนะ ไม่งั้นจะขาดเหมือนคลิปเมื่อวานนะครับผม ตอนนี้ลงคลิปทุกวันนะครับผม คลิปใหม่ไม่มีคลิปเก่านะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยแล้วก็ช่องโยชิ Channel นะครับผมพิมพ์ไปที่ YouTube โยชิ Channel ภาษาไทยนะผมจะเจอช่องเขานะครับนิสัยดีนะครับผมก็ลองเข้าไปติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่วยดันหน่อยนะครับผมขอบคุณทุกท่าน ไม่มีนะครับ อันนี้ตัดทิ้งนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหน่มกัน โรยครับผม เดี๋ยวน้ำสักสองขวดได้นะครับผม ก็เสียดายนะครับรังใหญ่นะครับผม ใหญ่มาก ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ ตอกทอยมาตามที่ลูกข้างล่างนะครับผม เผื่อพันนะครับ โอเค ปล่อยครับผม เอาไปก็แก่เปล่าๆนะครับ ก็เสี่ยงเอาน้ำเดือนห้าดีกว่านะครับ ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับผม